ถ้าตอนนี้คุณเป็นคนหนึ่งครับที่กำลังสร้างตัวตนอยู่ แล้วก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์คุณเกี่ยวกับเนื้อหาในการทำคลิปครับ มี สอง แบบนะครับ อันแรกก็คือรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นครับ แต่ไม่ใช่หมายความว่าถ้าเขาคอมเมนต์ลบเนี่ยก็รับเอามาเป็นไอเดียตัวเองนะ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวัง แต่การที่เราเนี่ยรับ feedback คนอื่นเนี่ยก็เป็นเรื่องดีครับ เช่น เขาบอกว่าเราพูดเร็วเกินไป พูดช้าเกินไป อันนี้คุณก็ต้องเอามาปรับนะครับ ไม่ใช่ว่าไปโกรธหรือว่าน้อยใจ เพราะบางครั้งเนี่ยการที่คนอื่นมองมาเนี่ยก็อาจจะเห็นตัวเองมากขึ้นนะครับ และข้อที่สองครับบางครั้งเนี่ยถ้ามันเป็นคอมเมนต์เชิงลบไป แล้วคนพูดเนี่ยก็ไม่ได้มีผลลัพธ์อะไรครับ แล้วก็บางครั้งเนี่ยอยากจะวิจารณ์เฉยๆนี่แหละก็ไม่ต้องรับเอาไอเดียครับ อย่าไปรู้สึกว่าฉันต้องหยุดลงมือทำเพราะว่าใครบางคนเนี่ยวิจารณ์ลบๆ หรือว่าฉันไม่ชอบ content แบบนี้ก็ไม่ต้องฟังไงคนดูไม่ต้องฟัง เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคืออย่าไปเอาใจทุกคนครับให้ต้องพอใจกับคลิปวิดีโอของคุณ แต่จงตั้งใจทำคลิปที่ใส่ความตั้งใจเข้าไป ใส่ intention หรือความตั้งใจคุณเข้าไปว่า ฉันต้องการช่วยใคร และต้องการช่วยอย่างไร คือคุณมีความตั้งใจในการคิดดีพูดดีในการเชื่อต่างๆ ทัศนคติในเชิงบวกต่างๆ อันนี้คุณไม่ต้องกังวลใจ เพราะบางครั้งเนี่ยคุณจะพูดดีมันก็มีพวกดับฝันอยู่ดี คุณจะพูดไม่ดีมันก็มีพวกดับฝันอยู่ดี ทั้งสองแบบนี้มันก็มีทั้งหมดนะครับ อย่ารับเอาไอเดียเชิงลบจากใคร เพราะบางครั้งเนี่ยมันอาจจะทำลายคุณก็ได้ คนบางคนนะแบบโอ้โหไปต่อไม่เป็นแล้วก็ไม่อยากจะทำอะไรต่อเลย อันนี้น่ากลัวมากๆครับ อย่าให้น้ำลายคนอื่นเนี่ยมาดับฝันที่ยิ่งใหญ่ของคุณครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เขาเนี่ยพูดดีๆอาจจะมีแนะนำนิดๆหน่อยๆพูดเร็วไปนะ พูดช้าไป พูดติดขัดไปนะ โอเค อันนี้รับ feedback ได้ แต่ถ้าเป็นพวกแบบเฮ้ยฉันไม่ชอบ content แบบนี้เลย ก็บอกมันไม่ต้องไปฟังนะ เพราะฉะนั้นคุณก็ทำต่อไปในสิ่งที่มันถูกต้องและดีก็พอ โอเคไหมครับ เป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังสร้างตัวตนอยู่นะครับโอปป้าอิสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ